หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการเติม Robux ระบบ ID Pass ที่แสนแพงและขั้นต่ำที่สูงลิ่ว ปัญหานั้นจะหมดไปเมื่อเพจ JB ที่ช็อปสามารถขาย Robux แบบ ID Pass ให้คุณได้ในราคาที่แสนถูก และขั้นต่ำเพียง 800 Robux เท่านั้น แค่นั้นยังไม่พอยังมาพร้อมกับขั้นต่ำถึง rate 5 ด้วยกัน คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว เพจจริงยอดไลค์40,000ขึ้นไปแล้วจ้ะ เอ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบออกกำลังกายสไตล์ใจเกเรทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Strongman Simulator อีกแล้วนะครับ และแน่นอนเลยว่าทุกครั้งที่ผมลงคลิปนี้ในทุกอาทิตย์นะครับ มันก็มาพร้อมกับอัปเดตนั่นเองนะ ซึ่งนี่ก็เป็นอัปเดตครั้งใหม่ของเจ้า map นี้เช่นกันมันอัปเดตทีละอาทิตย์นะครับ แล้วก็อัปเดตมาค่อนข้างน้อยมาก ไม่แน่ใจว่าหมดมุกหรืออะไรนะ หรือว่าเขากักไว้ก่อนเพื่อให้แบบคนเล่นเขาไม่หายไปอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าอัปเดตมันน้อยมากเลยนะท่านผู้ชมผมรู้สึกว่ามันไวไปหน่อยสำหรับคนที่แบบเล่นมานานแล้วนะครับ พอจะมาปลดล็อกอัปเดตเนี่ยมันก็แค่แป๊บเดียวเองไง เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดคลิปนี้สั้นไปก็อย่าว่าผมแล้วกันนะ เพราะว่ามันอัปเดตมาแค่ดินแดนเดียวเองท่านผู้ชมฮะ ซึ่งดินแดนใหม่ที่อัปเดตเข้ามาฮะ ถ้าเกิดผมอ่านในหน้า description ก็คือมันมีชื่อดินแดนว่า lab ถูกไหมก็คือมันเป็นดินแดนสำหรับการทดลองหรือว่าห้องทดลองของเรานั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ผมเดินทะลุได้แบบทุกอย่างเลย แล้วก็อ๋อเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องลากเหรอ เอ้า ไหนลองลากหน่อย <laughs> ลากให้เป็นพิธีหน่อยท่านผู้ชม โอเค มาฮะ ผมว่าผมลากได้สบายๆอยู่แล้ว นี่ไงท่านผู้ชม easy เรียบร้อยฮะ ตอนนี้นะฮะผมมี strength อยู่ที่ 71,000ท่านผู้ชมฮะ มันก็มาตั้งแต่คลิปที่แล้วนั่นแหละนะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปเล่นนอกรอบอะไรเลย rebirth ก็ยังเท่าเดิมฮะ 15 แล้วก็ตอนนี้ Energy อยู่ที่ 2 ล้านเองนะ แล้วก็นี่คือดินแดนห้องทดลองท่านผู้ชมฮะ มีที่ลากถึง 4 อัน แล้วก็แน่นอนเลยว่ามีสัตว์เลี้ยงตรงนี้ด้วยฮะ โอ้ ราคา 25 ล้าน Energy เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดีไหมแน่นอนว่าเราต้องลองเปิดท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ workout ใหม่ workout อ๋อ อันนี้ไม่คูณ แล้วก็อันนี้เป็นคูณฮะ workout คูณ 10ท่านผู้ชม แล้วตรงนี้มันแก้หรือยัง หรือว่าเขาตั้งใจออกมาให้คูณ 6 ใช่ท่านผู้ชมนี่มันยังคูณ 6 อยู่เลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือเขาตั้งใจแหละท่านผู้ชม เพราะว่าเขายังไม่แก้ไง ดินแดน Space มันคูณ 8 นะฮะ แต่ว่าดินแดน candy คูณ 6 แล้วก็ดินแดน Lab เนี่ยคูณอยู่ที่ 10 นะ โอเคท่านผู้ชมเรามาเริ่มจากการลากอันแรกกันก่อนนะ ซึ่งผมจะลากแค่อันเดียวก่อนนะว่าโอเค มันลากได้แบบสบายๆเลยนะ แล้วก็ได้ Energy อยู่ที่เดี๋ยวนะ 19 ล้าน อันนี้ผมมีคูณ 2 Energy นะท่านผู้ชม แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วย มันสามารถลากได้สูงสุดถึง 4 อัน อันนี้คือ strength ผม 70,000 นะ เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมนี่คือสิ่งกีดขวางฮะ มันมีตรงนี้กันเราอยู่ นี่เป็นไง โอเค เจ้า map ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค ยากอยู่เนี่ยโอ้ BennySz ถึงกับหอบเลยนะ แล้วถ้าเกิดเป็นนี้ล่ะ 1 อันไม่น่าพอใจสำหรับ BennySz สักเท่าไหร่ เอามาสัก 4 อันแล้วกัน เรามาทางนี้บ้าง บอกได้เลยว่าเอาเรื่องเอาเรื่องมากๆท่านผู้ชมฮะ มันค่อนข้างที่จะทำให้ BennySz นั้นปวดหลังเลย เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ย BennySz ไปกินมาแบบอย่างอ้วนมากๆเลยคลิปนี้นะฮะ BennySz ก็ต้องชดใช้กรรมนะฮะกลับมาออกกำลังกายแล้วก็นี่ฮะท่านผู้ชม มันชอบจะมา bug อันที่ 3 ตลอดเลยนะ ผมไม่สามารถ grab เจ้าขวดยาออกมาได้ ดูดิ โอเคได้ละโอเค ต้องคลิกตรงนี้ใช่ไหมได้มา 4 อัน แล้วก็โอ้โหโว้ยังได้อยู่ท่านผู้ชม strength 70,000สามารถลากทุกอย่างเลยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะ และดูจะปลดล็อกง่ายไปหรือเปล่า อันนี้อันสุดท้ายท่านผู้ชม แล้วก็ต้อง grab อย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมดูฮะ มันไม่สามารถที่จะ grab ได้ โอเคได้ละ ต้องให้บ่น มาไม้สุดสิ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวนะ มัน grab ยากมากท่านผู้ชม โอเคมา 2 อันก่อนก็ได้ 2 อันยังไหวอยู่นะท่านผู้ชม แต่ผมอยากจะลอง 4 อันไง จะได้รู้ว่า strength 70,000เนี่ยมันพอหรือเปล่า แต่ประเด็นก็คือมัน grab ไม่ได้ งั้นเราเอาตรงนี้ 4 อัน แล้วก็ตรงนี้อีก 4 อัน ตรงนี้ได้ไหมขวดยาอีก 4 ได้ไหมคือเขาก็ยังไม่แก้ bug อันนี้สักทีนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันแก้ยากหรือเขาไม่แก้กันแน่ แต่ว่าอื่นอยากเห็นได้ชัดท่านผู้ชมฮะดูดิ แล้วก็มันค่อนข้างยากด้วยนะ เพราะว่าอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะมากท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอุปสรรค ตรงนี้ก็อุปสรรค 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 โอ้ เดี๋ยวนะ ผมน่าจะต้องถอดใจเอามาแค่บางส่วนพอ คือมันลากค่อนข้างยากมากท่านผู้ชมในดินแดนนี้ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ยังฟาร์มไม่ได้นะฮะ ไปฟาร์มในดินแดน candy ดีกว่าเยอะนะฮะ ตรงนี้มัน ไม่ไปแล้วอะท่านผู้ชม โอเค ผมต้องยอมปล่อยฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น workout คูณ 10 ไหนลองดูซิ โอ้โห energy ผมลดรัวมากท่านผู้ชม เรียบร้อย energy ผมหมดแล้วนะฮะ มาท่านผู้ชม ผมคิดว่าผมน่าจะลากได้ทุกอย่างแหละ แต่ว่ามันยังลากได้แบบไม่สบายไง ผมจะลองมี energy สักหลักแสนในคลิปนี้ดูนะว่ามันจะสามารถลากได้หรือเปล่า แบบสบายๆนะ ใช้คำว่าสบายๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย70,000 strength ที่ BennySz มีนะครับ BennySz บอกโอ้โห ไม่ไหวหรอกนะดินแดนนี้ มันค่อนข้างที่จะหนักมากเลยในเรื่องของสิ่งของ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้อง train BennySz ใหม่นะฮะ มาผมไปทำการซื้อในเรื่องของสัตว์เลี้ยงก่อนเลยแล้วกันนะ ซึ่งเอาเดี๋ยวนะ เงินผมหมดนี่นะไม่ใช่เงินสิ Energy โอเค เดี๋ยวขอฟาร์ม Energy สักนิดสักหน่อยก่อนนะ แต่แนะนำว่าไปฟาร์ม candy แลจะไวกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะ ผมเห็นอะไรผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นใน map เมื่อสักครู่นี้ มาสิลูกพ่ออ่ะเอาเดียวก็พอนะ เราได้มาที่ 19 ล้านนะฮะ เราได้ที่ 19 ล้านนะท่านผู้ชมจำไว้ แล้วถ้าเกิดเรามาลากอันนี้มา 1 อันพอท่านผู้ชม 28 ล้าน เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะนี่เขา bug หรือเปล่า เดี๋ยวนะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ 19 ล้านเหมือนกันท่านผู้ชมฮะ อันนี้ก็ bug เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดขวดยาล่ะ ขวดยาเท่าไหร่ ขวดยาก็ grab ไม่ได้อีก หรือว่าผมไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยงของดินแดนนี้ก็ไม่น่าใช่หรือเปล่า มันไม่น่าเกี่ยวไหมท่านผู้ชมฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะฟาร์ม Energy มาเปิดไข่ตรงนี้ดีกว่านะครับ แต่ก็ผมจะไม่ฟาร์มดินแดนแลบนะฮะ เพราะว่ามันได้น้อยแบบผิดปกติมากๆเลย มันควรที่จะได้มากกว่าสิ คือดินแดนนี้เนี่ยมันได้ 29 ล้านอ่ะ เจ้า lollipop อันนี้นะฮะ แล้วก็ grab ง่ายด้วยประเด็นก็คือมัน grab ง่าย ผมเลยมาฟาร์มที่นี่นะ ดูดิท่านผู้ชมแล้วก็ลากได้แบบสบายกว่าเห็นได้ชัดเลยอ่ะ สิ่งกีดขวางก็น้อยเห็นไหม29 ล้าน 28 ล้านทั้งนั้นเลย นายทำ map ออกมายังไงครับเนี่ย นายไม่ตรวจ QC ก่อนเลยเหรอ ผู้พัฒนา โอเคโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเปิดไข่ดูฮะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดแบบรัวๆเลยนะ แต่เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเขามีในเรื่องของเดี๋ยวนะ game pass ใหม่หรืออะไรใหม่มาหรือเปล่า ไม่มีฮะท่านผู้ชมไม่มีเลย booster ก็ยังเหมือนเดิมโอเคโอเค ไม่เป็นไร งั้นเราเปิดไข่ต่อเลยแล้วกันนะ โอเค ซึ่งก็ยังเหมือนเดิมท่านผู้ชม ระดับของสัตว์เลี้ยงต่ำสุดนะฮะยังเป็น common แล้วก็ rare สุดก็คือระดับ rare นั่นเอง มันยังไม่เพิ่มในเรื่องของ Epic Legend Mythic เข้ามาสักทีนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่เพิ่มเข้ามาสักทีหนึ่งขอมาดูสัตว์เลี้ยงหน่อยอันนี้โอ้อันนี้เป็นระดับ common ท่านผู้ชมฮะ เพิ่ม Energy ถึง 55,000 เลยนะ แล้วก็อันนี้โอ้ อันนี้เป็นตัวไหนเอ่ย อันนี้เป็น อู้อันนี้คือ rare ระดับต่ำสุดเลยนะ 5%ท่านผู้ชม 900,000 Energy เลยเหรอ โอ้ นี่มันเยอะมากท่านผู้ชม โอเค ใช้อันนี้ฮะ แล้วก็อันนี้สามารถที่จะรวมได้แล้ว แล้วก็โอ้ ขวดยาฮะ สัตว์เลี้ยงขวดยามี Energy อยู่ที่ 1,40,000 ใช้อันนี้เลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวขาดตรงนี้ที่เป็นตัว rare ที่สุดถูกไหมใช่ ตัวนี้ตัว 2%ฮะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มอีกสักแป๊บหนึ่งก็พอ แต่เดี๋ยวมาดูซิว่าถ้าเกิดเราลากตรงนี้ เดี๋ยวนะ grab ไม่ได้อีกแล้ว อันนี้เนี่ยผมลากได้ทีละ 29 ล้านใช่ไหมอันนี้ผมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแล้ว มันกลายเป็น 33 ล้านฮะ แล้วถ้าเกิดผมมาลากอันนี้แหละ มาท่านผู้ชม 4 อันเลยแบบเบิ่มๆ มาลากได้อยู่แล้วสบายๆฮะ BennySz มาที่ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวที่ตรงนี้เลี้ยวมาสิพวกไม่เลี้ยวล่ะอามาเดียวก็ได้ขอทดลองเฉยๆนะ ได้มาที่ 19.25 ล้านนะฮะผมสรุปให้คร่าวๆเลยท่านผู้ชมฮะว่าดินแดนนี้มัน bug อยู่ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาฟาร์มดินแดนนี้เลยนะ คุณฟาร์มดินแดน candy ไปก่อนนะครับแล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยงดินแดนนี้เอาเพราะว่าดินแดนนี้มันบวก Energy ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมจะฟาร์มอยู่ดินแดน candy นี่แหละท่านผู้ชมฮะ
A few moments later.
โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้นะผมได้ทำการเปิดจนได้ตัวที่ rare ที่สุดของไข่ฟองนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเจ้าตัว 2% นั่นเองนะซึ่งบอกได้เลยว่าการบวก Energy ของมันนะครับไม่ได้ห่างไปจากพวกมันสักเท่าไหร่นะห่างกันแค่ 60,000 Energy เท่านั้นเองนะฮะจากหลักล้านคือมันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะมากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้ขวดยาเนี่ยมันก็บวก Energy ถึง1,40,000ไงอันนี้มัน1,100,000ก็ห่างกันแค่ 60,000 เองนะถ้าเกิดใครที่ไม่มีเวลาเปิดไข่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดไข่เอ๊ะเดี๋ยวสามารถ combat กันได้ด้วยเหรอโอ้ เดี๋ยวท่านผู้ชมผมเพิ่งสังเกตว่ามันสามารถ combat กันได้ด้วย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยมันสามารถ combat กันได้มากกว่าระดับ rare แล้วท่านผู้ชม นี่เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งรู้แล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์น้องๆมา ผมก็หาอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ที่ไหนได้มันอยู่ใกล้ตาผมแค่นี้เองโอเคท่านผู้ชมนี่เป็นความรู้ใหม่ผมเลยนะครับมาท่านผู้ชมตอนนี้ผมมี Energy อยู่ที่ 38B เพราะฉะนั้นผมจะเอา 38B เนี่ยมาเปิดไข่ให้หมดเลยแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่น ช่องเก็บของผมมัน <laughs> น้อยเหลือเกินนะ ช่องเก็บของถ้าเกิดบวกอีก 50 ช่องราคา 799 Robux เลยเหรอ 50 ช่องเองอะโอ้โหราคาแพงมาก แต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมซื้อมาแล้วกันนะ เพราะว่า map นี้เนี่ยมันน่าจะอยู่กับเราไปอีกนานเลย แต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดผมทำการ rebirth เนี่ยสัตว์เลี้ยงผมก็จะหายหมดไง มันเป็นอะไรที่ผมเซ็งมาก แต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการเปิดไข่นะครับ เดี๋ยวจะลอง combat หรือว่ารวมมันมาให้ดูนะว่าระดับสูงสุดของมันเนี่ยคือระดับอะไรนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวขอเวลาอีกสักประมาณพักใหญ่เลยนะ แต่ว่า booster ผมเนี่ยใกล้หมดแล้วเดี๋ยวนะมันมี booster เกี่ยวกับการเปิดไข่หรือเปล่า ไม่น่าจะมีท่านผู้ชมฮะไม่มี booster เกี่ยวกับการเปิดไข่นะ จริงๆเนี่ยมันควรที่จะมี booster เพิ่มดวงหรือไม่ก็ booster เปิดไข่ auto มาได้แล้วนะ มันควรจะมีจริงๆนะเพราะว่าไข่มันมีทุกดินแดนไงก็ไม่เข้าใจผู้พัฒนาว่าทำไมยังไม่เอามานะ
2,000 years later.
และนี่ก็คือปัญหาของผมนะครับเมื่อผมเปิดไข่เสร็จแล้วท่านผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยผมเปิดไข่ได้มากยิ่งขึ้นก็จริงถูกไหมเพราะว่าผมมีช่องเก็บของที่มันเยอะขึ้น มันก็เลยสามารถเปิดแล้วก็สต็อกสัตว์เลี้ยงได้เยอะยิ่งขึ้นนะฮะแต่พอเราสต็อกสัตว์เลี้ยงมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำการ combat มันไม่ใช่การ combat ท่านผู้ชมฮะมันคือการ combine
มันคือแป้ง
ซึ่งผมอาจจะพูดผิดไปหลายครั้งก็ต้องขออภัยด้วยนะ ผมเพิ่งไปสังเกตว่ามันอ่านว่า combine นะ ซึ่งโอ้โหท่านผู้ชมดูสิมัน bug อ่ะมันค่อนข้างที่จะช้ามากเลยจริงๆ มันควรที่จะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยควรที่จะมี auto การรวมสัตว์เลี้ยงได้แล้วนะ ไม่รู้จะแนะนำอะไรให้กับผู้พัฒนาเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะรับฟังผู้เล่นหรือเปล่านะ แต่ในมุมมองผมก็คือเขาควรที่จะพัฒนาอะไรเนี่ยตามผู้เล่นสักนิดหนึ่งนะ จริง ๆ มันควรที่จะมีสักนิดหนึ่งก็ยังดี โอเคมาฮะทำการรวมสัตว์เลี้ยงแบบรัวๆเลย ตอนนี้เนี่ยผมมีเจ้าตัวนี้นะครับ 5 ตัวมาที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะลองเก็บให้ครบ 10 ตัวแล้วก็ทำการ combine มาดูนะ หวังว่ามันจะคูณเยอะนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันคูณอยู่ที่ 1,440,000 ก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆท่านผู้ชมฮะ เรียกได้ว่าเยอะเอาเรื่องเลยแหละ แต่ถ้าเกิดจะเอาตัวที่ rare ที่สุดมารวมกัน 10 ตัวเนี่ย น่าจะยากท่านผู้ชมฮะ โอเคท่านผู้ชมผมจะไม่ย่อท้อเดี๋ยวผมจะทำการเปิดไข่ต่อไปนะ วันนี้คลิปนี้นะ ผมหวังว่าเราได้แค่ตัวนี้เนี่ยก็ภูมิใจแล้วฮะ มาเปิดไข่กันต่อ
Many months later.
โอเคท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมเปิดไข่มาเรียกได้ว่าเป็น 10 นาทีเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ฮะผมได้พบเจอกับความสำเร็จที่ผมนั้นตามหาแล้วนั่นก็คือผมมีสัตว์เลี้ยงระดับขอเรียกว่า epic แล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นสีม่วงท่านผู้ชม ครบ 10 ตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นระดับ epic เจ้าตัวนี้นะ มันคูณอยู่ที่มันไม่ใช่คูณดิท่านผู้ชมมันบวกอยู่ที่ 1,440,000 Energy แล้วถ้าเกิดเราทำมาเป็นระดับถัดไปน่าจะเป็น Legendary กลายเป็นสีทองแน่ๆท่านผู้ชมเรียบร้อยกลายเป็นสีทอง และนี่คือระดับสูงสุดของเจ้าแมปนี้ฮะ สัตว์เลี้ยงระดับ Legendary ซึ่งมันคูณอยู่ที่ 1,920,000 โอเค boy ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะมากท่านผู้ชมฮะ ซึ่งตัวอื่นเนี่ยผมยังได้มาไม่ครบท่านผู้ชมฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ combine ยากมาก คือมัน bug ค่อนข้างบ่อยกว่าผมจะได้เจ้าตัวนี้มาครบ 10 ตัวนี้ก็กดจนเมื่อยนิ้วมากๆเลย แต่ก็ถามว่าคุ้มไหมที่ได้มาบอกได้เลยว่าคุ้มมากท่านผู้ชม และเดี๋ยวเราจะไปลองลากสิ่งของกันนะว่าเราจะลากได้ดีแล้วก็ได้เยอะแค่ไหน โอเคมาตอนนี้คูณ
Okay.
Energy ผมใกล้หมดแล้ว โอเค โอเค ลากอันนี้ก่อน เดี๋ยว grab มา grab มาหรือ10วิสุดท้าย บ้าเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่งหมด <laughs> ไม่ เดี๋ยว <laughs> Energy ผมคูณ Energy ผมจะหมดแล้วท่านผู้ชม ไม่นะ มัน grab ยากมากอะท่านผู้ชมฮะ เรียบร้อยหมดแล้ว โอเค เราจะลองลากแบบไม่มี Energy ก่อนละกันท่านผู้ชมฮะ มา Lollipop นายทำให้เรานั้นโกรธแค้น มาท่านผู้ชม ดูซิว่า 32 ล้านแบบไม่มี Energy Are you kidding me? เนี่ยมันโคตรจะเยอะท่านผู้ชมฮะ แล้วถ้าเกิดเรามี Energy ล่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะซื้อคูณ Energy ไว้สักซื้อไว้สัก1ชั่วโมงก็น่าจะโอเคแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปเล่นนอกรอบอยู่ดีนะ อ่ะ มา Energy 1 ชั่วโมง อันนี้เป็นคูณ 2 นะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเซตใหม่ด้วย Lollipop จาก 32 ก็ต้องเป็น 64 ถูกไหม แล้วทำไมลากไม่ได้เนี่ย อ่ะ มามามา Lollipop ของฉัน เรียบร้อย เอ๊ะ เมื่อกี้เราก็ลาก lollipop นี่นะลาก lollipop เมื่อตะกี้นี้เราได้ 32 ล้าน และทำไมลากคูณ 2 ได้ 50 ล้านล่ะไม่ <laughs> ผมก็ไม่ได้โง่คณิตอะไรขนาดนั้นนะท่านผู้ชมฮะแต่ทำไมมันได้แค่ 50 ล้านนะโอเค 50 ล้านนี้มันอาจจะน้อยไปนะลองลากอันนี้ดูฮะท่านผู้ชมที่ผมลากได้สูงสุดก็คือ 50 ล้านอันนี้ 54 ห่างกันนิดเดียวเองนะถ้าเกิด จืดตรงนี้มันยังไม่แก้สักทีหนึ่งไหนบอกแก้บั๊กแล้วไงไม่เห็นจะแก้ให้ผมเลยไหนเรามาลากอันนี้ดูท่านผู้ชมว่ามันจะได้เท่าไหร่นะมาเอาแบบลื่นๆปื๊ดๆมาเลยได้มาที่
Nope.
30 ล้านวู้ฮู้สุดยอดไปเลยมันเป็นอะไรที่ดีจริงๆเลยนะโอเคผมกลับมาฟาร์ม candy กันต่อแล้วกันโอเคท่านผู้ชมฮะนี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของผมแล้วนะครับที่ผมได้เจ้าสัตว์เลี้ยงระดับ Legendary มานะบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่คูณเยอะมากๆนะ1ล้านเกือบ2ล้านเลยนะถ้าเกิดคุณได้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นระดับ Legendary เหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าทะลุ2ล้านแน่ๆโอเคท่านผู้ชมฮะก็ถือว่าอัปเดตในครั้งนี้นะครับผมได้ไปเจอกับการอัปเดตอีกระดับหนึ่งมาไม่ใช่อีกระดับหรือสิอีก2ระดับมาท่านผู้ชมในเรื่องของ Epic แล้วก็ Legendary จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีมันนานแล้วก็ได้นะครับคือท่านผู้ชมบอกผมหลายคลิปแล้วว่ามันสามารถรวมกันได้อีกพี่แต่ผมก็ไม่เห็นไงว่ามันต้องรวมกันตรงไหนจนวันนี้ผมมาเห็นนะครับแล้วก็ได้ประจักษ์พบเจอกับตัวเองโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมพี่กดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะฮะอย่าลืมพี่กดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.